ยิ่งเป็นทำให้เขา อะไรล่ะยิ่งยิ่ง อกกลัดหนองอ่ะ
เหมือนไปยัดเยียดอะลุง
ใช่สิ
ครับครับ
แทนที่จะหาวิธีช่วย ก็ยอมรับว่าเขาช่วยไม่ได้อ่ะ
แล้วข้อจำกัดของศาสตร์วิทยาเขาก็ไม่ยอมรับความรู้สึกลุง
ตรงนี้แหละครับที่มันไปด้วยกันไม่ได้
อันเนี้ย
ระหว่างระหว่างศาสตร์ระหว่างวิทยาศาสตร์
ลุงอธิบาย ครับ
กับธรรมศาสตร์ แล้วก็จิตศาสตร์
ครับ ครับ
ไอ้ธรรมศาสตร์นี่ก็ยัง พอพอ พอเวลาพูดพอเขาพอใจได้นะ
ครับ
พอจะทำความเข้าใจเอออหอหมกไปด้วย แต่เวลาถึง step ของจิตศาสตร์จบข่าวเลย ไหนล่ะมันเป็นไง เพราะฉะนั้นทางฝั่งเราเนี่ยเอาหัวมาสิเอาตัวมาสิฮะ
ครับ
ไม่ต้องพิสูจน์อย่างอื่นแล้ว เอาตัวมาเอา feeling มาจริงๆเอามาแชร์กัน เอามาแลกเปลี่ยนกันนะปัญหาของคุณอะไรว่ามานาทีนี้วินาทีนี้ โอเคพอเวลาสรุปคำพูดปุ๊บหนึ่งความเข้าใจไง
ครับ
ต้องมีความเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อน นะไม่ใช่จับยัดมันมนุษย์ไม่จับยัดได้ไงล่ะ
ครับ
มันเรื่องมนุษย์มันต้องฝ่ายตรงข้ามมันต้อง มีมีมี sense ของผู้รับด้วยเหมือนกันนะเพราะเวลาคุยกันเราจะรู้
ครับ
โดย sense ของเราเองเนี่ย ว่าเขาพร้อมจะรับอย่างถ้าพร้อมรับลุงก็คว้าทันทีเลยครับทีนี้มันจะมีคล้ายๆมันเป็น automatic point ในขณะที่เราสนทนากันคุยกันมี acting actor ใส่กันเนี่ย มันจะ จุดนั้นแหละครับมันมันอะไรมันเป็นตัวบอกมันเป็น auto automatic
ครับ
อ่า automatic พุ่งมาปุ๊บ จบเลยทีนี้
ครับ
ไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์จะไม่สามารถที่จะรู้ point นี้ไม่มีทางรู้ไม่ได้เลยมันเหมือนกับถูก ใครว่า พระเจ้าบดบังกันแล้ว จบไหม
นี่ก็จะพูดตรงนี้แหละว่ามันยากมากเลยในการที่จะพาผู้คนก้าวข้ามความเข้าใจ เอ่อแค่ตัวธรรมชาติพื้นๆเองเนี่ยก็เข้าใจยากอยู่แล้วสองมาเป็นตัววิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นความร่วมสมัยที่ทุกคน ผูกติดยึดติดแล้วไหนจะมามีวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ที่พูดถึงเรื่องคลื่นความถี่เนี่ยครับ เอาเป็นว่าถ้าณวันนี้นะฮะเอ่อ ก็จะบอกว่าอะไรปกติของคนที่รับ รับรู้รับรู้หรือว่าถูกแหมจะบอกไงเนี่ยครับรับรับรู้ความรู้สึกของคลื่นความถี่สูงเนี่ยจากคลื่นไฟฟ้าไฟฟ้าประดิษฐ์เนี่ยได้ดีเนี่ย ผมมองว่าไม่ใช่ผู้ป่วย แต่มันเป็นธรรมชาติของคนที่ แพ้ทางคลื่นไฟฟ้าประดิษฐ์
ใช่ใช่ ไม่รู้ไปไหนก็ตามเนี่ยถูกแอบสอบไปเลย
ครับ
มันก็ยิ่งเข้ายิ่งเข้ายิ่งเข้าแค่มันเป็นสื่อเสมือนหนึ่ง
ครับ
นายกก็คือไอ้ product ตัวเนี้ยมันเป็นสื่อเลยแหละครับ
ครับ
ยิ่งไปเจอขึ้นหนักยิ่งดูดมาก
ครับ
ยิ่งหนักแน่นมาก
ครับ
ไม่มีทางที่จะน้อยกว่าเดิมเลยครับ
ครับ ก็อยากจะพูดคำนี้ฮะให้กลุ่มของไฟฟ้าประดิษฐ์หรือว่ากลุ่มวิทยาก็คือว่าและก็เป็นข้อจำกัดเหมือนกันที่กลุ่มวิทยาจะไม่สามารถ